ความทุกข์จากแรงปรารถนาในชีวิตคนเรานะคะ มีความต้องการ มีความอยาก มีความปรารถนาอะไรมากมายจริงๆค่ะ และความทุกข์นั้นมันก็เกิดมาจากการที่เราผิดหวังไม่ได้จากสิ่งที่ปรารถนา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราปรารถนาแล้ว เราได้สิ่งนั้นแล้วทำไมมันยังเกิดความทุกข์อยู่ เป็นเพราะว่าการที่เรานะคะ มีความทุกข์จากที่เราได้สิ่งที่ปรารถนาแล้ว มันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะว่าเวลาที่เราได้สิ่งที่ปรารถนาแล้ว เราได้สมใจแล้วใช่ไหมคะ ความอยากจะเกิดขึ้นใหม่อีกทันที นั่นเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาค่ะ อนิจจังคือสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ ทุกขังคือสิ่งที่มันไม่สามารถจะทนอยู่ในสภาพนั้นได้ อนัตตาไม่มีใครที่จะบังคับบัญชาทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามปรารถนาได้ค่ะ ล้วนแต่ทุกคนนะคะ ต้องเข้าใจสัจธรรมของชีวิตและหากว่าวันนี้นะคะ เรามีดวงตาเห็นธรรม เราจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดนั้นคือความจำเป็นมากๆในชีวิต และสิ่งใดที่เราไม่มีมันก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ตายนะ หากว่าวันนี้นะคะ เรามีดวงตาเห็นธรรม แล้วเราสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งนี้จำเป็นมาก สิ่งนี้จำเป็นระดับกลาง หรือสิ่งนี้ไม่ได้จำเป็นใดๆเลยนะคะ แล้วเราแยกออกมาเป็นหมวดหมู่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้สิ่งนี้ต้องการสิ่งนี้หรืออยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเรา ถ้าเราไม่มีมันเนี่ยเราก็ไม่ตายหรอกเรายังมีชีวิตอยู่ได้ เราก็ตัดมันทิ้งไปค่ะ ชีวิตของเราจะมีความสุขขึ้นมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่มันจำเป็นนะ การที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะ และสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เราก็ทำมันให้เกิดขึ้นค่ะ เช่นนะคะ เรามองว่าเราปรารถนาจะเรียนรู้ธรรม อยากจะเดินในธรรมให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าธรรมะนั้นจะช่วยลดความทุกข์ทำให้ชีวิตเรามีความสุข เราก็ต้องหมั่นเรียนหมั่นศึกษานะคะ เพื่อพัฒนาให้เพิ่มมากขึ้น การที่เรานะคะจะไปถึงจุดสูงสุดได้ จุดสูงสุดของชีวิตมนุษย์นะคะ ก็คือการได้เข้าถึงพระนิพพาน แต่ว่าการที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ มันก็ต้องเริ่มจากแรงปรารถนานำพาสู่จุดนั้นเช่นเดียวกันค่ะ ความอยากมันไม่ใช่แย่ทั้งหมด เพราะว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะอยากทำดี หรือว่าอยากทำไม่ดี มันมาจากคำว่าอยากหรือปรารถนาก็จริง แต่ว่าหากว่าเรานำความอยากนั้นไปทำในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้ และความทุกข์ทั้งหลายนะคะ มันเกิดมาจากที่ดวงตาของเรานั้นไม่ได้เห็นแสงสว่าง ดวงตาของเราไม่เห็นแสงสว่างแห่งธรรม จึงทำให้ความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะคะ มันมาจากการที่เรานะคะ ดวงตาของเรานะ เห็นภาพนะคะ แต่มันไม่ได้เห็นด้วยสัจธรรม ไม่ได้เห็นด้วยปัญญา มันเลยทำให้เรานะคะ สร้างสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นแรงปรารถนา แล้วต้องทำให้เกิดขึ้นจริงให้ได้หมด เราอยากได้สิ่งที่1สิ่งที่2สิ่งที่3สิ่งที่4เราจัดทุกอย่างอยู่ในหมวดความไม่อยากได้หมด และทำมันให้เกิดขึ้นจริงได้ เราไม่ได้มันมา เราก็เป็นทุกข์เราได้มันมาแล้วและสิ่งที่ได้มาตามปรารถนานั้นมันเลือนหายไปละความสุขนั้นความอยากใหม่เกิดขึ้นมาอีกก็เป็นทุกข์อีกเห็นไหมคะว่าไม่ว่าเรานะคะจะได้มันมาเราก็เป็นทุกข์เพราะว่ามันมีการเกิดดับนะคะความอยากเนี่ยมันมีความเกิดดับในตัวของมันเองนะคะหรือหากว่าเราไม่ได้มันมาเลยสิ่งที่เราต้องการปรารถนามากเราก็เป็นทุกข์อยู่ดีอย่างไรเราก็เป็นทุกข์อยู่ดีแต่ถ้าวันนี้เราลองกลับมาดูที่ตัวเราเองค่ะแล้วลองพิจารณาดีๆว่าสิ่งไหนหน้าที่เรามีความอยากเกิดขึ้นแล้วมันจำเป็นกับชีวิตเรามากๆที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีชีวิตที่ดีได้มีการพัฒนาจิตที่ดีได้เราจงเลือกสิ่งนั้นและพัฒนาสิ่งนั้นไปให้ดีเลยค่ะดันความอยากในทางที่ดีนั้นดันไปให้สุดทางทำให้ชีวิตยังมีความสุขนะคะในชาติมนุษย์นี้แต่ถ้าเกิดว่าความอยากไหนมันเป็นความอยากที่ร้อนแรงมากๆมีราคะแรงๆนะคะหรือว่ามีความอยากที่รู้สึกว่าเราพิจารณาโดยธรรมนะด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าอ๋อหากว่าเราได้มันมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเบื่อมาแล้วเราก็จะอยากได้ใหม่อีกตรงนี้นะคะก็ให้เราพิจารณาได้เลยว่าถ้าไม่มีมันก็ไม่เป็นไรไหมอ่ะมันก็จะทำให้ลดความทุกข์ใจลงได้สิ่งต่างๆหากว่ามันลุงลังในชีวิตเรามากความอยากความต้องการสิ่งอื่นๆใดๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะหากว่าจะเป็นความรักก็ดีนะจะเป็นสิ่งของก็ดีจะเป็นทรัพย์สินเงินทองต่างๆทุกอย่างที่เรากำลังอยากแล้วมันเกิดความทุกข์มากๆอะค่ะเราลองจัดลำดับความคิดของตัวเองให้ดีว่าไม่เป็นไรหากว่าเราได้สิ่งนั้นลดน้อยลงหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกแล้วว่าอันนี้เป็นความอยากที่เฮ้ยมันดีกับชีวิตแล้วเรานำส่งความอยากนั้นให้ประสบความสำเร็จไปเลยดันมันไปให้สุดทางสิ่งไหนที่มันเป็นความอยากที่ดีหรือความอยากไม่ดีดูที่ใจเลยค่ะหากว่าความอยากนั้นน่ะความปรารถนานั้นน่ะมันดีกับชีวิตเราดีกับใจเรานะคะหรือเรียกอีกอย่างว่ามันฮิวใจมากอย่างเงี้ยค่ะใจของเรามันจะเป็นสุขมันจะไม่มีความเล่าร้อนใดๆในใจเลยนะคะแต่ถ้าเกิดความอยากนั้นมันมาด้วยแรงที่บางอย่างแบบรู้สึกว่า ต้องมีต้องได้ถ้าไม่มีมันแล้วมันเป็นทุกข์อะหรือบางทีเราได้มันมาแล้วนะเราก็เป็นทุกข์อีกเราก็ตัดสิ่งนั้นออกไปก็ได้ค่ะเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากขึ้นเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็เพื่ออยากให้ตัวเราเองใจของเราเองนั้นมีความสุขไม่มีใครอยากจะมีความทุกข์ในทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นแรงปรารถนานั้นมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีจงเลือกแรงปรารถนานะคะที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของเราใจของเรานั้นมีความสุขตัดสิ่งที่ลุงลังในชีวิตออกไปบ้างค่ะหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความทุกข์ขึ้นมาในใจนะคะให้คุณคิดว่าทุกสิ่งแล้วไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืนทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแม้แต่ตัวของเราสังขารของเรานั้นก็ยังไม่สามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ตลอดไปได้ล้วนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีการแตกดับทั้งสิ้นค่ะถ้าเราคิดแบบนี้ ใจของเราก็จะเป็นสุขมากขึ้นนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบรายการธรรมะดีๆแบบนี้นะคะ ที่ทำให้ใจคุณเป็นสุข อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนฟ้าเอาไว้นะคะ และกำลังใจที่ดีๆของฟ้า กดหัวใจกดไลค์ให้กับฟ้าคนละหนึ่งดวงค่ะ กดแชร์ธรรมะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หากว่าคุณมองว่าคลิปนี้อาจจะช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น หรือทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น กดบันทึกวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ